อยู่หลังป่าช้าตอนร่างไร้หัว ที่บ้านของบัวผัน เอ๊ะ ทำไมพี่บัวผันยังไม่กลับบ้านอีกนะ นี่มันก็ดึกมากแล้วด้วย ชักเป็นห่วงแล้วสิ ไม่เคยกลับดึกแบบนี้นี่ พี่กลับมาแล้วจ้า วันนี้ทำไมพี่บัวผันดูแปลกไปนะ เวลาพูดกับเรา ก็ไม่ยอมสบตาเหมือนเคย ช่างเถอะนอนดีกว่า บัวชีบ นั่นไม่ใช่พี่นะ นั่นมันผีกระสือ พี่ตายไปแล้ว อ๋อ ฝันอะไรแบบนี้เนี่ย คืนนั้นผีกระสือก็ออกอาละวาด เอ๊ะ อะไรแวบๆนะ ไม่จริง พี่จ๋า เผาบ้านหลังนั้นซะ แล้วย้ายไปอยู่ที่อื่น อ้า อ้า พี่บัวผัน ฉันแก้แค้นให้พี่แล้วนะ